วันนี้จะพามา go to จุดขายอาหารทะเลสดๆ หาดวอนนภา บางแสนครับ หลายท่านคงเคยมาเที่ยวชายหาดบางแสน แต่น้อยคนครับที่จะรู้ว่าใกล้ๆชายหาดบางแสนคือหาดวอนนภา มีจุดขายอาหารทะเลสดๆ เราเดินทางมาเข้าหาดบางแสนครับ เจอวงเวียนหาดบางแสน เราอ้อมวงเวียนจะเจอทางเข้าครับ ให้เราขึ้นมาแล้วเลี้ยวซ้าย ตรงมาเลยฮะ หาดนี้จะเรียกว่าหาดวอนนภา เป็นชายหาดที่ติดกับชายหาดบางแสน สมัยก่อนคือหมู่บ้านชาวประมงครับ แต่ปัจจุบันก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมมาพักผ่อนหย่อนใจกัน จะเห็นว่าจะมีจุดท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ และหาดวอนนภานี้ก็ยังมีบริการกีฬาทางน้ำอีกหลายประเภทอีกด้วยครับ รวมทั้งร้านค้าและห้องพักติดริมทะเล เมื่อมาถึงสุดหาดวอนนภา สิ่งที่สังเกตง่ายๆครับ เราจะเห็นเรือของชาวประมงอยู่ครับ ก็ไม่นานถึงแล้วครับ จุดขายอาหารทะเลสดๆ บริเวณหาดวอนนภาบางแสนครับ มาดูฮะว่ามีอะไรกินกันบ้าง โอ้โหหมึกไข่ครับ ย่างสดๆแต่เช้าเลยฮะ ไข่ทะลักออกมาเลยนั่นน่ะ เดินต่อไปดูเรื่อยๆครับว่าเรามีอะไรอีก นี่ปูสดๆที่เพิ่งขึ้นจากทะเลเลยครับ อือหือหอยหวานก็เพิ่งนึ่ง สดจริงครับ เพราะแกะจริงกันอยู่ตรงนี้ นี่ครับ สาวอวนกันให้เห็นเลย ว่าสดหรือไม่สด นี่ครับ ปูที่ได้จากอวน สดแท้ อันนี้ชาวประมงขายเองเลยครับ ติดริมหาด สดไม่สดดูเอาเอง มีร้านค้าอยู่หลายร้านครับ เมื่อคุณลูกค้าซื้อแล้วก็สามารถนึ่งได้ที่นี่เลย มีบริการนึ่งให้ด้วยนะครับ หอยแมงภู่สดๆครับ เพิ่งกระเทาะกันเลยทีเดียว มีอาหารหลากหลายให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อเลือกรับประทานกันครับ แม่ค้าที่ขายกันก็เป็นลูกหลานชาวประมงครับ หรือภรรยาของชาวประมงที่ขายกันในพื้นที่แห่งนี้นั่นเองครับ แล้ววันนี้คงต้องลาไปก่อนครับ ครั้งหน้า GoTo จะพาไปดูอะไร ติดตามกันนะครับ